อ่ะ
แม่
คะ
พี่แจ๊คงานวงเริ่มกลับมาแล้วไหมคะ
เดือนนี้ก็สามเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดอะไรคะ
สามเอ็ดวันเดียว
<laughs> เอ
อืมใช่
จริงปะเนี่ย
แจงเขายังไม่ค่อยรับแจงมันขี้กลัวไง
อ๋อ
อ๋ออ่าอ่า
มันขี้กลัว อืม
อ๋อ
คือจริงๆอะมี
มันกลัวโรคไง แต่มันไม่กลัวอดตายไม่กลัว
ค่ะ คือจริงๆมีติดต่อมา
อ๋อ
มีแต่แจงแจงเขา
เรื่อย
เขาขี้กลัว
ๆอืม
ก็ยังบอกแจงเป็นมันเป็นโรคแพนิคแล้วมันต้องกินยามันจะเจออะไรแบบนั้นมันจะขี้กลัว ใช่ก็เลยเออเดี๋ยวรอสักพัก
พี่แจ๊คก็คือเชื่อเมียแหละ
ก็ตามนั้นอ่ะ เชื่อเมียเจริญทุกคนแหละ
เฮ้ยแล้วลูกวงว่าไงกันบ้างคะ
เออ
ลูกพี่ไม่รับ
ตอนนี้ก็ฝาบ้านก็หายไปหลายคน แท้กินไปหมดแล้ว ไม่เขาก็ ก็บอกกันอะว่า แต่มันก็เริ่มมีงานที่ติดต่อเข้ามาก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพวกมึงเนี่ย ไอ้นี่กันดีๆนะช่วงเนี้ย
รวมตัวทำ
ใช่เพราะมันมีคนบางคนอยู่สมุทรสาครบางคนอยู่ตรงโซนนี้โซนนั้นอะไรอย่างเงี้ย แจงเขาก็เหมือนก็คอยดูแลคอยเป็น คอยเป็น คอยบอกคอยอะไรอย่างเงี้ยที่วงอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆพี่แจ๊คต้องดูแล ลูกวงขนาดไหนไหมคะเรื่องความ support เรื่องเงินอะไร
ใช่เคย ช่วงแรก ช่วงแรกครั้งแรกนะที่โควิดครั้งแรก ก็ช่วงสามเดือนนะที่เคยบอกสามเดือนก็ช่วยนะคนละห้าพัน
อืม
แต่ในวงมันประมาณยี่สิบคนอะ
อืม
โอ้
เดือนแรกเดือนสองเดือนสามโอเค
อ่า
เดือนสี่ก็
ไม่ไหวละ
เออมันมันไม่ไหวจริงอะเราจะเตี้ยอุ้มค่อมก็ไม่ไหวก็ก็ต้องบอกกันกลุ่มเฮ้ยเดี๋ยวแยกย้ายก่อนนะเว้ย
อืม
มึงไปทำอะไรก็ไปทำมันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันหรือถ้ามันมีงาน มีอะไรที่มันแบบ ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าทุกคนคงคงจะยากเพราะเราไม่ไหว
อืม
เหมือนปัจจุบันเนี่ยใคร เดือดร้อนอะไรยังไงแต่มันก็ไม่มีใครโทรมานะแต่ถ้าเดือดร้อนเราก็ช่วยอยู่แล้วแต่ถ้าคันถ้าคันเราไปพูดว่าเฮ้ยใครมีอะไรเดือดร้อนโทรมานะ
อ่าอ่า อืม
โทรมาหมด
มึงโทรมาแน่ไม่มีทางหรอกเหมือนเราอะ
<laughs> เออ
พี่ห้าร้อยพันนึงก็ตอดอยู่แล้วแหละแต่เราก็ให้เราเราก็เหมือนพี่แล้วมันพี่คนนึงมันก็อยู่เหมือนครอบครัวที่วงอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ค่ะ อ๋อคือไป
แต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าขอออกจากวงไปทำอาชีพอื่นเนาะ
ไม่มีไม่มีมีที่สะพรึงสุดก็คือมันมีแบบเด็กสเตทคนนึงเบิกตังไปทั้งเดือนหมดแล้วอะแล้วทำงานได้แค่สามสี่วันแล้วโควิดมาอย่างเงี้ยนั่นแหละไอ้นั่นสะพรึงสุดแล้ว
เออ
แต่มันยังไม่ออกก็โอเค ใช่
คนอื่นเขาก็ไปหาอย่างอื่นทำไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ก็ยังเพื่อนสนิทแล้วก็อยู่ที่วงอ่ะก็มันก็ต้องไปขายลูกชิ้นก็ต้องไป เออแต่ถ้าใครมีอะไรให้ช่วยก็ได้แต่ถามว่า ถามว่าเราเงินเรามีเยอะกว่าน้องพวกเขาไหมเยอะกว่าใช่แต่เราก็รายจ่ายครอบครัวเราก็เยอะ เราดูแลหลายคนอ่ะ แค่เพราะครอบครัวก็แย่แล้วอะนึกออกปะแต่ถ้าอย่างที่บอกอะเดือดเดือดร้อนช่วย ช่วยอยู่แล้วใช่
แล้วคิดว่าจะกลับมารับเต็มๆได้ประมาณเมื่อไหร่
น่าจะ สงกรานต์แหละมั้งก็เดือนหน้าเขาแจ้งเขาก็ไอ้นี่แล้วอะช่วงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มมีติดต่อเข้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
พูดถึงความ panic ของพี่แจงเห็นบอกแบบคนขับรถก็ไม่ได้หรืออะไรยังไงไหมพี่
หลายอย่างอะแจ้งไม่หลายอย่างแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะ
เออ
เมื่อก่อนกลัว กลัวแบบกลัวขึ้นสมองเลยอะ กลัวคืออะไรมันกลัวผลกระทบไปถึงลูกไง ไม่ได้ดูข่าวแบบเด็กติดโควิดเสียชีวิต นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยไอ้ถามว่าเราก็กลัวไหมเรากลัวทุกคนเหมือนทุกคนมีความกลัวหมดแหละแต่ถ้าอย่างแจงมันกลัวมากกว่าคนอื่นไง บางทีขับรถเงี้ยทางด่วนเงี้ย หน้าที่หน้าที่พี่ก็คือว่า ไอ้แจงขับรถเงี้ย หยิบพอมันหยิบตังค์ปั๊บ
เออ
ขนาดคนคนให้เงินใส่ถุงมือนะ
เออ
คนให้เงินมันใส่ถุงมือทอนเงินมันอ่ะ มันจับมาปุ๊บเรามีหน้าที่คือว่า
ฉีก
มันจะเออมันจะจับมือนี้ฉีดฟึบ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 
เออเออ
แล้วคิดดูว่าจากจากเลียบด่วนไปปทุมอ่ะกี่ด่าน อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยแม่งหลอนอย่างเงี้ย
เออเออ
สืบสืบสืบเนี่ยรอฉีดทำไมอย่างเงี้ย
อืม
มันกลัวมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็ดีแล้ว
แต่ก็คือเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวคือเขาเป็นห่วง ทุกอย่าง
ใช่ ใช่ อืม
แบบนี้เรื่องเพื่อนที่จะเข้าบ้านนี่ก็ลำบากนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันได้เข้าบ้านก็ลำบาก บางทีในวงเขาไม่กล้าเข้ามาเขารู้นิสัยแจงไง บอกมึงอย่าเข้ามานะนู่นนี่นั่นอะไรแต่กูไม่ได้รังเกียจนะแต่ว่ามัน
อ่า
ความปลอดภัยอ่ะ ใช่ฉีดน้ำหอมต้องมาฉีดนอกบ้านนะถ้าฉีดตั้งแต่บนบ้านเนี่ยเด็ดตอนกบหมดอ่ะ เหม็นไม่เหม็นเลย
เออ
ใช่
แสดงว่ามีเครื่องแบบ
ก็ไม่ถึงขนาดนะแจงก็แบบ
มีทุกมุมมาเหอะแอลกอฮอล์
ใช่อะไรเงี้ย
พี่แจ๊คเคยเตือนเขาไหม
บอกก็ เราก็พูดได้แค่นั้นเราก็ได้แค่พูดว่า อะไรนักหนาแต่ความระวังของเขาว่าถ้าเราไปพูดว่าอะไรนักหนามากมันก็ต้อง แต่ละคนมันมี ตรรกะความคิดไม่เหมือนกันอะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำทำตามมาไปทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ จานช้อนนะ แยกกันเลยนะที่บ้านอะแก้วคนละใบเราก็นั่งกิน ก็ไปอยู่กันในบ้านด้วยกันจะไปแยกทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทำตามเขาไปแหละ ผมก็เหมือนราชินีในบ้านก็ต้อง เราก็แค่เอาหมาดมือขวาก็ทำตามเขาไปจะได้ไม่ต้องมีปัญหาไม่ทะเลาะกันอีก
เออ
แต่พี่แจงไปรับงานข้างนอกได้ใช่ไหมพี่
ได้เออแปลกเหมือนกัน งงเหมือนกันมันไม่หาบริษัทฮาวเออมันก็ไป
เออ
ไปมันได้แต่ช่วงนั้นมันคล้ายๆแหละเขาไปใช่เอาเงินก็ต้องก็ต้องทำ
พูดถึงความหวานช่วงสงเอ้ยไม่ใช่สงกรานต์ดีวาเลนไทน์
ช่วงที่ผ่านมา
วาเลนไทน์
ครับ
ก็หวานไม่แพ้คู่อื่น
ที่อยู่กันทั้งครอบครัวเลย
ใช่พอเพราะไม่เพราะว่า พออยู่เมื่อก่อนอะพอมันทำงานได้เยอะเราไม่มีเวลา ไม่ใช่ไม่ได้มีเวลาหรอกเราเหมือนคนแบบ ถามว่าเหนื่อยก็ไม่ใช่แบบ บอกไม่ถูกมันเหมือนมีช่วงเวลาหนึ่งอะที่มันอยู่กันเหมือนแบบเหมือน เหมือนเรารู้สึกไปเองแล้วว่ามันเหมือนเพื่อนคนหนึ่งมันเหมือน มันเหมือนคู่ชีวิตคนหนึ่งมันไม่ได้มีความหวานเพราะเราไม่ได้อยากทำอย่างนั้นไง แต่พอมันมีช่วงโควิดเนี่ยอยู่ๆก็ มันเป็นโดยอัตโนมัติไม่ได้ฝืนเลยนะ เป็นแบบ เออแบบรักมัน กอดมันเนาะ เป็นไม่เคยไม่เคย ไม่เคยเป็นขนาดเนี้ยก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเพราะเหตุผลอะไรเออแต่พอเราทำเราก็มีความสุขนี่หว่า อะไรเงี้ยเพราะด้วยความเป็นคนไม่
ไม่แสดงออก
ไม่ฝึก เออผมหนึ่งผมเป็นคนไม่เสแสร้งสองเป็นคน ไม่แสดงออกสามเป็นคนไม่ไม่ค่อย แต่พอเออพอเราทำเราทำด้วยความรู้สึกของเราจริงๆอ่ะ เออมันก็มีความสุขดีว่ะมันเออ กอดกันอยู่ด้วยกันนั่งใกล้ๆงุ้งงิ้มันก็รำคาญนะเพราะว่ามันมันปกติมันไม่เคย เห็นเราโหมดนี้ไงมันก็ถามมันเป็นอะไรเนี่ยแต่เราก็บอกไม่ได้มันมันเป็นโดยธรรมชาติอ่ะ มันเป็นบอกไม่ถูก
ไม่ได้ทำอะไรผิดมาใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เขาเขาไม่ถามเลยอะทำอะไรผิดมาไหมแบบเอ้ยอยู่ดี
มันไม่ได้ออกจากบ้าน ก็อยู่ในนั้นอ่ะ
<laughs> เออ
ไม่ไม่ก็ดูอาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยละมั้งเรารู้สึก
ผ่านไปก็เจอไง
ด้วยแล้วเราเรารู้สึกว่าเออมัน มันก็ บอกไม่ถูกอ่ะมันพูดไม่ถูกเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เลยแสดงความรักกับเขาบ่อยบ่อยขึ้นไหมคะ
เปรย์เขาบอกว่าเปย์ช่วงนี้เปย์หนักหน่อย
ก็บ่อย
แล้วก็เปย์ด้วยค่ะ
นาฬิกานาฬิกา
เป อ๋อ
นาฬิกาหรู
เออไอไอนาฬิกาเนี่ยบอกคนมาบอกโอ้โหสิบห้าละจริงมันไม่ใช่คือนาฬิกาเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่ามันเป็นมันเป็นนาฬิกา custom custom ในที่นี้หมายความว่าไม่ได้หมายถึงของปลอมนะสมมุตินาฬิกาโรเล็กตัวเดียวกัน แต่ตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่อ่าทำฝังเพชรมาจากโรงงานเลย ใช่ไหมฮะมันก็จะราคาสิบห้าล้าน แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนเหมือนตัวที่ custom ขึ้นมา custom ขึ้นมาคือเรือนนาฬิกาเหมือนกันแต่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาโดยการเอาเพชรเนี่ย ใส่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 เข้าไปทั้งเรือน อะไรลักษณะแบบนั้น มันก็เลยเป็นเหมือนงาน custom ซะมากกว่าจริงๆเรือนไม่ถึงล้านนะผมบอกเลย โอ้สิบห้าล้านผมเก็บไปซื้อเบียร์ กินตอนแก่ในอนาคตผมสบายใจกว่า
แต่แต่มันเป็นรุ่นเดียวกับที่เรือนสิบห้าล้าน
ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้มันเป็น custom ซึ่งร้านนาฬิกา มีเหมือนกันแต่ค่อนข้างน้อย ซึ่งเราก็จะมีนาฬิกาแบบนั้นอ่ะ ที่เป็นเทียบเคียงแบบนั้นอ่ะ มีมีมีอยู่หลายรุ่นเหมือนกันที่เอามาฝังเพชรนะมามา custom เองอ่ะ อะไรลักษณะแบบนี้โอ้สิบห้าล้าน
แล้วอย่างนี้เราเอาของเราไปขายสิบห้าล้านได้ไหม
โอ้เก็บไว้ทำ ฮะ โดนส้นตีนเอาเดี๋ยวไปขายไปขายนะเขาสิบห้าล้านว่าซื้อมาไม่ถึงล้านเลย
อ่ะเรียกว่าคือช่วงหลังก็เห็นเปย์กันไปเปย์กันมาอะไรอย่างงี้
มันเป็น มันกลายเป็นเขาเรียกมันกลายเป็นวัฒนธรรมผมเมียของผมสองคนไปแล้ว
อืม
เหมือนมัน แต่มันก็ดีนะ มันก็ดีนะแต่ถ้าว่า ถามว่าฟุ่มเฟือยไหม คนบางกลุ่มอาจจะมองว่าฟุ่มเฟือย ผมก็หาเงินผมมาแล้วผมก็เมียผมก็เขาก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งอยู่แล้วผมจะใช้ก็เรื่องของผมแต่ผมไม่ได้ใช้จนผมสิ้นล้มประดาตายจนแบบ โอ้อยู่มาอยู่ไม่นานก็ตายพี่อยู่มันจะไปเจอกันอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ใช่ไหมใช้มันมีความสุขไปแต่เงินก็ต้องเก็บเอาไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราจัดการไปเรียบร้อยแล้วก็ มันพอได้แล้วมันยิ้มเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขที่เห็นที่เห็นรอยยิ้มของเราเราก็เหมือนกัน อะไรแบบเนี้ยแต่ก็ขอบอกเลยว่ามันไม่ถึงไม่ถึงสิบห้าจะไม่ถึงล้านด้วยซ้ำใช่ฮะผมไม่กล้าใช้ขนาดนั้นผมไม่ไหว
อื ม
ครับ
จ้ะ โอเคค่ะ
โอเค
มา
ยังไง